สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนนกยูงนะ สามพราน นี่พาน้องอัญญามาครั้งแรกเลย ตื่นเต้นไหม น้องอัญญาอยากเห็นตัวอะไรคะ อยากดูนกยูงไหม รู้จักนกยูงไหมลูก เออ
ลง
<laughs> อ่า เดี๋ยวไปลุยกัน
ผัดกันลงอ่า ผัดกันขึ้น ผัดกันลง อ่าผัดกันขึ้น แกะแกะ ว้าย แกะแกะ
ดูสิปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟกินใหญ่เลย เอาลงไปดิ ให้ปลาคาร์ฟดูดเหรอ ตรงนี้เป็นแกะนะเพียบเลยดูสิ มันร้อง มันร้องดังมากเลย เราเราซื้อขนมปังมาแต่ว่า ยังไม่ ยังให้แกะไม่ได้นะ แกะไม่ได้กินขนมปัง เออน้องอัญญาสนใจแกะมากเลยดู อืม โอ้ มันปิดกันแล้ว
จ๋า
หน้าแดงเชียว
ร้อน
<laughs> กวางนิ่งมาก
อืม กวางง่วง กวางง่วง
อืม เปล่า จับป๊าป๊าแน่เลย
เต่าเดิน
มันเดินไวเหมือนกันนะ
มันจะเดินมาหาน้องอัญญาจริงนะเนี่ย อ่ะไปไป
อ่านน่ารักจังเลยเนาะขนาดกระโดดดึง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 
เออโอเคโอเคอยู่กับแม่อยู่กับแม่ อยู่กับแม่อยู่กับแม่ โอเค กระต่ายน้อย ดูสิกระต่าย มีกระต่ายตัวอ้วนด้วย กระต่ายตัวอ้วน โอ้กระต่ายตัวอ้วนเลย อ้วนไหม เออ เห็นไหมคะกระต่าย อืม กระต่าย
อืม
กระต่ายนะไม่ใช่ป้าต่ายนะ
<laughs>
เออกระต่ายไม่ใช่ป้า นั่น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  อ่ะไป หมดแล้วค่ะหมดแล้วลูก จ๋าหมดแล้วค่ะ จ๋าหมดแล้วลูก นอนวิ่งกระเด้งกระเด้งเห็นไหมกระต่ายวิ่งเร็วมากเลยหมดแล้วลูก อืมได้ได้ได้เออได้ได้
มีหลายตัวมากเลย เออนี่นกยูงดูสิ หัวมันสีเขียวสีฟ้า ตัวสีดำ เห็นไหม ดูตัวเดินลำแพนดู โอ้ อืม นี่นกยูงลูก ไม่ชอบนกยูงเหรอ นกยูงสวยไหมสีสวยนะ โอเคครับอืม อืม อืม โอ้มันจิกอย่างแรง
ป๊าป๊าให้นกยูงน้องให้ไหม
มันมันกระชากแรงอย่างเงี้ยนะ
เอาเหรอ นกยูงเยอะ นกยูงเยอะมากเลยลูก
หรือยัง
ปูน ปูนปูนฉึกฉัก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 ปูนปูน ว้าว
<laughs>
ปูนปูน
โยกหน้าโยกหลัง
รถไฟมา ตามมารถไฟ
อยากชอบปลาคาร์ฟที่นี่มากเลยที่เหลือก็กลัวหมดเลย <laughs> เออแล้วก็ชอบของเล่นที่นี่มากเล่นทุกอย่างเลยเออ ใช่ไหมใช่ไหมคะเออ ไหน อ่ะ
อันนี้ซูเปอร์ฮีโร่ลูก
เออไหนลองลองไปดูดิ
อืม